สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคลิปวิดีโอการสอนของคุณครู Nureen N นุกูลอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ คลิปของเรานะคะก็จะยังคงอยู่ในเรื่องของบทเรียนการคูณสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะคะ และในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ คุณครูได้อธิบายให้นักเรียนเข้าใจในเรื่องของการคูณจำนวนใช่ไหมคะ แต่เป็นแบบที่ไม่มีการทด วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาอธิบายต่อสำหรับการคูณ แต่เป็นการคูณที่มีการทดค่ะ ซึ่งหลักการนะคะก็ยังคงเดิมนะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องทำการคูณจากด้านขวามือก่อน แล้วค่อยไปขยับไปทีละหลักทีละหลักในด้านซ้ายนะคะ นั่นก็คือนักเรียนจะต้องคูณในหลักหน่วยก่อนนั่นเองค่ะ แล้วค่อยขยับไปหลักสิบหลักร้อยหลักพันคำตอบนะคะ ที่นักเรียนได้คูณหลักหน่วย นักเรียนก็นำคำตอบมาเติมที่หลักหน่วย คูณหลักสิบนักเรียนก็นำคำตอบมาเติมที่หลักสิบคูณหลักร้อยนักเรียนก็นำคำตอบมาเติมที่หลักร้อยนั่นเองค่ะและสำหรับการคูณจำนวนที่มีการทดนะคะ หลักการก็เหมือนกันนั่นเองค่ะ แต่แค่เมื่อนักเรียนมีตัวเลขที่เกินสิบขึ้นไปนะคะ นักเรียนก็จะนำตัวเลขในหลักสิบนะคะ ไปทดในหลักต่อไปนั่นเองค่ะ คุณครูขอยกตัวอย่างดังนี้ค่ะ สำหรับตัวอย่างนะคะที่ครูจะมาอธิบายให้นักเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือ ห้า คูณกับ สองร้อยสี่สิบแปด นะคะนักเรียนสามารถนำ สองร้อยสี่สิบแปด นะคะ เขียนไว้ด้านบนได้เลยค่ะ แล้วก็นำห้ามาเขียนด้านล่างให้ตรงหลักหน่วย เพราะว่า ห้า ของเรามีแค่ หนึ่ง จำนวนซึ่งเป็นหลักหน่วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ นักเรียนก็นำห้าคูณทีละหลักนะคะ โดยเริ่มจากด้านขวามือก่อนก็คือในหลักหน่วยก่อนนะคะ นั่นก็คือ ห้า จะต้องไปคูณกับ แปด ก่อนนั่นเองค่ะ ห้าคูณแปด นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบซึ่งเราไม่สามารถเขียน สี่สิบ ลงไปได้เลยนะคะ นักเรียนก็นำศูนย์มาเขียนไว้ให้ตรงหลักหน่วยด้านล่างนะคะ แล้วก็นำเลข สี่ ของเราในหลักสิบนะคะ ไปทดไว้กับตัวหน้าก็คือไปทดไว้กับเลข สี่ ด้านหน้านั่นเองค่ะ เป็นไงคะ พอเข้าใจไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนก็นำห้าไปคูณกับ สี่ ค่ะห้าคูณสี่ได้ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ แล้วก็นักเรียนก็ต้องอย่าลืมบวกกับตัวทดด้านบนที่ทดมาเมื่อกี้ด้วย ห้าคูณสี่ได้ ยี่สิบ บวกตัวทดอีก สี่ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียน สี่ ไว้ตรงกับหลักสิบนะคะ แล้วก็นำสองนะคะ ไปทดไว้กับตัวหน้าที่เป็นหลักร้อยนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ หลักที่ห้าจะต้องไปคูณก็คือสองในหลักร้อยใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำห้าไปคูณกับสองก็จะได้สิบใช่ไหมคะ และนักเรียนก็นำไปบวกกับตัวทดด้านบนอีกสองก็จะได้เท่ากับ สิบสองนะคะ ซึ่งในที่นี้เราไม่สามารถที่จะนำตัวทดไปฝากไว้ด้านหน้าได้แล้ว เพราะด้านหน้าสองไม่มีเลขแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถเขียน สิบสอง ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ของเรานะคะ ก็คือ หนึ่ง พันสองร้อยสี่สิบ นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวอย่างในข้อนี้หลังจากที่นักเรียนได้ดูแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะก็คือให้นักเรียนหาผลคูณของ เก้า คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ค่ะ เก้า คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะคะ โดยวิธีทำของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็สามารถนำ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เขียนไว้ด้านบนได้เลยค่ะ แล้วก็นำเก้านะคะ ซึ่งเป็นหลักหน่วยของเรานะคะ มาเขียนให้ตรงกับหลักหน่วยในด้านล่างนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็นำเก้าไปคูณกับสองค่ะเก้าคูณสองได้สิบแปดนะคะ นักเรียนเขียน สิบแปด ลงไปทั้งหมดไม่ได้นะคะ นักเรียนเขียนได้แค่ แปด แล้วก็นำหนึ่งในหลักสิบของเรานะคะ ไปฝากไว้ด้านหน้าหรือว่าไปทดในด้านหน้านั่นเองค่ะ ไปทดไว้กับห้าที่อยู่ด้านหน้านะคะ จากนั้นค่ะ นักเรียนนำเก้าคูณกับห้านะคะ เก้าคูณห้าได้สี่สิบห้า บวกหนึ่งที่ทดมาด้านบนเป็นสี่สิบหกนะคะ ก็จะได้เท่ากับสี่สิบหกนะคะ นักเรียนก็เขียนหกไว้ด้านล่างให้ตรงกับห้าด้านบนนะคะ ก็คือหลักสิบนั่นเองค่ะ เขียนหกนะคะ แล้วก็นำสี่ไปทดไว้กับตัวเลขด้านหน้าห้าในหลักร้อยนะคะ จากนั้นค่ะ นักเรียนก็นำเก้าไปคูณกับหนึ่งในหลักร้อยค่ะ เก้าคูณหนึ่งได้เก้า และบวกตัวที่ยังทดอยู่ก็คือสี่นะคะ ก็จะได้เท่ากับสิบสามใช่ไหมคะ และด้านหน้าเลขหนึ่งไม่มีเลขให้เราทดแล้วใช่ไหมคะ นักเรียน นักเรียนก็สามารถนำสิบสามมาเขียนได้ด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนแล้วนะคะ ด้านล่างของเรานะคะ ก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะคำตอบของเราก็คือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสองตัวอย่างที่ครูได้ให้นักเรียนดูในคลิป นักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องของการคูณแบบที่มีการทดมากขึ้นไหมคะ ต่อมาครูจะมาอธิบายตัวอย่างหรือว่าแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนของนักเรียนกันต่อนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาอธิบายนะคะ วิธีการทำในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ นั่นเองค่ะ ซึ่งในหน้านี้นะคะคำสั่งก็คือ แสดงวิธีหาผลคูณของจำนวนที่มีหนึ่งหลักกับจำนวนที่มีสามหลักต่อไปนี้ค่ะ คุณครูนะคะก็จะเลือกมาสี่ข้อแรกนะคะ เพื่อที่จะมาแสดงวิธีทำให้นักเรียนดูค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์ของเราก็คือ สามร้อยสิบแปด คูณกับห้าค่ะ นักเรียนก็นำสามร้อยสิบแปด มาเขียนได้เลยนะคะ แล้วก็เขียนห้าด้านล่างนะคะ ให้ตรงที่หลักหน่วยของเราค่ะ เครื่องหมายคูณนะคะ ในหนังสือเขามีให้เราเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องเขียนค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนก็นำห้ามาคูณทีละตัวนะคะ เริ่มจากเลขด้านขวามือในหลักหน่วยก่อนเลยค่ะ ก็คือห้าคูณแปดค่ะห้าคูณแปดนะคะ นักเรียน คนใดที่สูตรคูณยังไม่ท่องไม่คล่องนะคะ นักเรียนก็สามารถไปเปิดดูได้ ส่วนคนที่คล่องแล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดค่ะ ห้าคูณแปดนะคะ ก็จะได้เท่ากับสี่สิบนั่นเองค่ะ อ่า เมื่อห้าคูณแปดได้สี่สิบนะคะ นักเรียนก็เขียนศูนย์นะคะ แล้วก็ทดสี่ไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ นำห้ามาคูณหนึ่งต่อเลยค่ะ ห้าคูณกับหนึ่งได้ห้า แล้วก็บวกที่ทดไว้ก็คือสี่ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับเก้าค่ะ นักเรียนก็เขียนเก้าไว้ด้านล่างเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ห้าคูณสามนะคะ ได้สิบห้า และก็ไม่มีตัวเลขด้านหน้าให้เราทดแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ ห้าคูณสาม ได้สิบห้า นักเรียนก็เขียนสิบห้าได้เลยค่ะ ข้อนี้นะคะ คำตอบก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นั่นเองค่ะ นักเรียนก็เขียนเป็นเลขไทยตรงตอบนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูข้อที่สองกันเลยค่ะ สำหรับข้อที่สองนะคะ โจทย์ก็คือ สองร้อยเก้าสิบสี่ คูณด้วยเจ็ดนะคะ นักเรียนก็นำ สองร้อยเก้าสิบสี่ มาเขียนด้านบนนะคะ แล้วก็เขียนเจ็ดให้ตรงกันในหลักหน่วยนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็ไปดูกันที่เจ็ดเลยค่ะ เจ็ดไปคูณกับสี่ก่อนเลยค่ะ เจ็ดคูณสี่นะคะ ครูเขียนไว้ตรงนี้นะคะ เจ็ดคูณสี่นะคะ ก็จะได้เท่ากับยี่สิบแปดใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนเลขแปดค่ะ แล้วก็ทดเลขสองไว้ด้านบนเลขเก้าตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ก็นำเจ็ดไปคูณกับเก้านะคะ เจ็ดคูณกับเก้านะคะ นักเรียนก็สามารถดูในสูตรคูณได้ ถ้านักเรียนไม่คล่องนะคะ เจ็ดคูณกับเก้าได้หกสิบสามนะคะ บวกที่ทดมาอีกสองก็เป็นหกสิบห้า นักเรียนก็เขียนห้าได้เลยค่ะ แล้วก็ทดหกไว้ด้านบน ตรงนี้นะคะ ตัวเลขตรงเลขด้านหน้าเก้านะคะ ต่อมาค่ะ นักเรียนก็นำเจ็ดนะคะ ไปคูณกับสองต่อเลยค่ะ เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ บวกที่ทดอีกหกนะคะ ก็จะได้เท่ากับยี่สิบค่ะ ไม่มีเลขหน้าให้เราทดแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนยี่สิบได้เลยค่ะ ข้อนี้นะคะก็คือตอบ สองพันห้าสิบแปด นั่นเองค่ะ เรามาดูที่ข้อที่สามกันต่อเลยนะคะ ข้อที่สามนะคะ โจทย์ก็คือ ห้าร้อยสามสิบสอง คูณหกค่ะ นักเรียนก็นำ ห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ เขียนด้านบน เขียนหกด้านล่างให้ตรงในหลักหน่วยนะคะ แล้วก็นำหกนะคะ ไปคูณทีละตัวค่ะ เริ่มแรกนะคะ หกก็ไปคูณกับสองก่อนเลยค่ะ หกคูณสองนะคะ นักเรียนก็คูณกันนะคะ ใครไม่คล่องก็ดูสูตรคูณนะคะ หกคูณสองได้สิบสองนะคะ นักเรียนก็นำสองมาเขียนด้านล่างนะคะ แล้วก็นำหนึ่งทดไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ หกนะคะ ก็ไปคูณกับสามในตัวต่อมานะคะ หก สามนะคะ ก็ได้สิบแปด บวกกับที่ทดมาอีกหนึ่งนะคะ เป็นสิบเก้าค่ะ นักเรียนก็เขียนเก้านะคะ แล้วก็ทดหนึ่งไว้ด้านหน้า ตัวด้านหน้าได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ หกนะคะ ก็ไปคูณกับห้าค่ะ หก ห้า สามสิบ บวกกับหนึ่งที่ทดมาก็เป็นสามสิบเอ็ดนะคะ นักเรียนก็เขียนสามสิบเอ็ดได้เลยค่ะ ข้อนี้นะคะคำตอบก็คือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันที่ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่นะคะก็คือ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คูณกับ ห้า ค่ะ นักเรียนนำ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เขียนในบรรทัดบน แล้วก็นำห้ามาเขียนบรรทัดที่สองให้ตรงกันในหลักหน่วยนะคะ เครื่องหมายคูณมีอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องเขียนเพิ่มไป ต่อมาค่ะนักเรียนก็เริ่มคูณทีละตัวเลยค่ะ ห้าคูณเจ็ดนะคะ ห้าคูณเจ็ด ก็จะได้เท่ากับ สามสิบห้า นะคะ นักเรียนก็นำห้ามาเขียนด้านล่างนะคะ แล้วก็นำสามไปทดไว้ด้านบนนะคะ ของเลข ตัวต่อมานะคะ ตัวด้านหน้านะคะ ต่อมาค่ะ ก็นำห้าไปคูณกับแปดนะคะ ห้าคูณแปดได้เท่ากับ สี่สิบ นะคะ สี่สิบ บวกกับสามที่ทดไว้ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบสาม ค่ะ นักเรียนก็เขียนสามนะคะ แล้วก็ทดสี่ไว้ด้านบนเลขเก้าตัวหน้านะคะ ต่อมาค่ะ ก็นำห้าคูณเก้าต่อนะคะ ห้าคูณเก้าก็ได้เท่ากับ สี่สิบห้า นะคะ นักเรียนก็นำ สี่สิบห้า ไปบวกกับสี่ที่ยังมีอยู่ด้านบนเลขเก้าตรงนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบเก้า ค่ะ ไม่มีเลขด้านหน้าให้เราเขียนทดแล้วนะคะ นักเรียนก็เขียน สี่สิบเก้า ด้านล่างได้เลยค่ะ ข้อนี้นะคะคำตอบก็คือ สี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า นั่นเองค่ะ สำหรับตัวเลขด้านข้างตรงนี้นะคะ ที่ครูเขียนตรงนี้นะคะ ก็คือ กรณีที่นักเรียนไปดูในสูตรคูณนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ ครูทำให้นักเรียนดูแล้วนะคะ ถึงสี่ข้อด้วยกันค่ะ เหลืออีกสี่ข้อในหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะ ก็คือข้อที่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ให้นักเรียนไปทำต่อด้วยตัวเองเลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนอธิบายในคลิปนะคะ เรื่องการคูณไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปการสอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ